เออสวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้จะมาแจกรหัส Roblox ขอโทษที่หายไปนานนะครับ วันนี้หายไปสองสามวันหายไปว่าแค่วันเดียวเองนะ วันเดียววันเดียว นี่ นี่คือรหัส ที่ไม่ติดพินนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ได้เออไม่ติดพินร้อยเปอร์เซ็นต์ใครอยากได้ก็ ทำตามที่ผมพูดแล้วกันนะ ให้ถึงถ้าคนติดตามผมถึงหนึ่งร้อยห้าสิบซับเมื่อไหร่แล้วก็ผมจะแจกทันทีอ้าวทำไมมันไม่ขึ้นวะ เอาเข้าเกมใหม่ ขอเข้าเกมมาแป๊บหนึ่ง โอเค โอเคโหลดแล้วนะ นี่นะ ไม่ใช่ นี่ไม่ติดพิน ไม่ติดอีเมล ไม่ติดเมล ไม่ติดทุกอย่างใครอยากได้ก็ อืมมาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบซับนะครับจะแจก เดี๋ยวเซ่ บ้านมันรวยอะครับ อะไรวะ เมอร์เดอร์ภาคเจ็ดก็มีเหรอปะ มีซวงแบบภาคปีสองพันยี่สิบ ใครอยากได้ก็กดติดตามถึงหนึ่งร้อยห้าสิบซับนะถึงจะแจกนะเข้าใจบ่ โอเคนะ นี่คือบีซูมในตำนาน นี่ บีซูมในตำนาน อันหนึ่งบีซูมในตำนานมันแมปนั่นเลย โอเคบีซูมในตำนาน นี่คือ สัตว์ของกูที่ไหนกูมองไม่เห็นโอเค นี่คือบีสัตว์ของผมนะ บีซวมสุดเท่ ใช่รู้จักบีซวมแบบเท่ใครจะได้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะ ไม่กดติดตามแล้วก็จะไม่ได้นะถ้าใครกดใครไม่กดติดตามผมจะไม่ได้นะครับ สามารถตกตรงนี้ได้เลยกดตรงนี้ก็ บุกได้เลยนะ อ่านี่คืออะไรนี่คืออะไร นี่คืออะไรวะกดไม่นี่ อ้าว มันคืออะไรบางอย่าง ดูเขี้ยวซิ บินไป บินไปเลย ไม่ใช่ ใครอยากได้นะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย เมื่อกดติดตามไม่ได้นะครับ ใครอยากได้ก็กดติดตามก่อนนะ เยี่ยม เฮียใครอยากใครใครอยากได้ก็กดติดตามกดแชร์ กดติดตาม ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ